สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน Naruemon Phannonghaew รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งสองสี่ศูนย์หกศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ สาขาการตลาด คณะวิทยาการจัดการ วันนี้นะคะจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดลินนาค่ะ ครีมกันแดดลินนานะคะ อันนี้จะเป็นชื่อแบรนด์สินค้าค่ะ แบรนด์สินค้ามีชื่อว่าลินนาค่ะ ตาผลิตภัณฑ์นะคะ จะใช้เป็นสัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ เป็นตัว L กับตัว N ซ้อนทับกันอยู่ค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาความร้อนจากแดดประเทศไทยสูงมาก ถึงแม้ว่าคนไทยนะคะอาจจะเริ่มคุ้นเคยกันบ้างแล้ว แต่ก็ยังมีสิ่งที่อันตรายกว่านั้นคือ รังสี ยู วี ที่สามารถทำลายผิวหนังได้ ทำให้ผู้คนจำเป็นต้องหาวิธีป้องกันผิวจากแสงแดดและรังสี ยู วี ซึ่งวิธีนะคะที่จะทำได้โดยง่ายที่สุด คือการทาครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ มากพอที่จะสามารถป้องกันผิวจากรังสี ยู วี ได้ และทาแล้วนะคะต้องไม่ทำให้เกิดอาการเหนียวเหนอะหนะ นั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก แบรนด์ลินนานะคะจึงมองว่าจะตอบสนองความต้องการนี้ของลูกค้า โดยการที่จะใช้ส่วนผสมนะคะที่แตกต่างออกไปจากแบรนด์อื่น ทั้งสามารถป้องกันผิวจากแสงแดดและรังสี ยู วี และที่สำคัญนะคะคือการบำรุงผิว เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าและเป็นการครองใจผู้บริโภคในระยะยาวด้วยค่ะ กลยุทธ์นะคะ เราจะทำการแจกเพื่อให้ผู้บริโภคได้ทดลองใช้ โดยวิธีของเรานะคะก็คือการใช้เน็ตไอดอลในแอป TikTok ค่ะ ที่มียอดผู้ติดตามอย่างน้อย หนึ่งแสน คน ในการจัดกิจกรรมเพื่อแจกตัวผลิตภัณฑ์ให้กับผู้บริโภค สถานที่ที่จะจัดกิจกรรมนะคะ จะเป็นห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัย โดยเราจะเน้นที่กลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยรุ่น นักเรียน นักศึกษาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จะเน้นไปที่การจัดจำหน่ายผ่านช่องทางการตลาดออนไลน์ค่ะ บนแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Instagram TikTok แล้วก็แอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ อย่าง Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ แล้วก็ยังมีการจัดจำหน่ายผ่านตัวแทนด้วยค่ะ กลยุทธ์การสร้างตรานะคะ แบรนด์นะคะมีชื่อว่าลินนา เป็นการตั้งชื่อนะคะให้สอดคล้องกับเจ้าของแบรนด์ที่มีชื่อเล่นว่าลูกน้ำค่ะ ซึ่งลินนาเนี่ยนะคะเป็นชื่อที่เรียกง่ายไม่ซับซ้อนและยังง่ายต่อการจดจำของผู้บริโภค ในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ เราจะใช้เป็นตัวอักษรตัว L และตัว N ค่ะ ที่ย่อมาจากลินนานะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำมากยิ่งขึ้นค่ะ กลยุทธ์การตั้งราคานะคะ เนื่องจากแบรนด์มีกลุ่มเป้าหมายเป็นวัยรุ่น นักเรียน นักศึกษา และบุคคลวัยทำงานค่ะ การตั้งราคานะคะ จึงจำเป็นต้องอยู่ในเกณฑ์ที่กลุ่มเป้าหมายสามารถจับต้องได้ และต้องสอดคล้องกับต้นทุนของผลิตภัณฑ์ แบรนด์ลินนานะคะ จึงทำผลิตภัณฑ์ให้มี สอง ขนาดค่ะ คือขนาดเล็ก ห้าสิบ กรัม ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งเป็นราคานะคะที่อยู่ในเกณฑ์ที่กลุ่มเป้าหมายสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ได้ค่ะ กลยุทธ์การโฆษณานะคะ จะเป็นการถ่ายวิดีโอเรื่องสั้นในหัวข้อร้อนฉุดใจนายฉุกเฉิน ซึ่งจะเป็นการดัดแปลงมาจากซีรีส์เรื่องรักฉุดใจนายฉุกเฉินค่ะ โดยจะใช้นักแสดงนะคะที่เป็นเน็ตไอดอลที่มีพื้นฐานผู้รู้จักนะคะ บนแอป TikTok เป็นหลัก โดยเนื้อหาในเรื่องนะคะ จะมีการนำเอาผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ลินนา เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อเชิญชวนให้ผู้คนนะคะ รู้จักและอยากจะลองใช้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการวิเคราะห์ สวอต ค่ะ จุดแข็งนะคะ แบรนด์ลินนา ใช้ส่วนผสมที่แตกต่างจากแบรนด์อื่น และยังเป็นครีมกันแดดนะคะ ที่สามารถป้องกันผิวจากแสง ยู วี และยังมีส่วนผสมของวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวอีกด้วยค่ะ จุดอ่อนนะคะ แบรนด์ลินนา เป็นแบรนด์ที่เพิ่งเข้ามาทำการตลาดใหม่ค่ะ ทำให้ผู้บริโภคนะคะที่รู้จักแบรนด์เนี่ยอาจจะมีน้อยค่ะ โอกาสนะคะ แบรนด์ลินนา มีการนำเอาเน็ตไอดอลบนแอป TikTok ที่มียอดผู้ติดตามค่อนข้างสูงและเป็นที่รู้จักของผู้คนส่วนใหญ่ มาทำการรีวิวผลิตภัณฑ์ อาจทำให้ผู้บริโภคนะคะ รู้จักแบรนด์ลินนามากยิ่งขึ้นค่ะ อุปสรรคนะคะ มีคู่แข่งทางการตลาดที่มากค่ะ วิเคราะห์คู่แข่งขันนะคะ แบรนด์ครีมกันแดดในตลาดมีมาก ไม่ว่าจะเป็นครีมเคาน์เตอร์แบรนด์หรือแบรนด์ที่ผลิตและขายผ่านช่องทางออนไลน์ มีทั้งแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับแล้วจากผู้บริโภค และแบรนด์ที่ยังไม่ประสบผลสำเร็จก็มีค่ะ ซึ่งในส่วนของราคานะคะ ก็อยู่ในระดับเดียวกัน อีกทั้งยังมีกลุ่มเป้าหมายเดียวกันอีกด้วยค่ะ ดิฉันนางสาวน Naruemon Phannonghaew รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาขาการตลาด ขอจบการนำเสนอครีมกันแดดลินนาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ